แกงส้มมะละกอใส่ผักกาดกวางตุ้ง ใส่แล้วนะคะ ใส่ปลานิลใส่กุ้งสด ทำแกงส้มกันค่ะ ก็มีหอมแดง พริกขี้หนูสด สีแดงเม็ดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่ด้วย ใส่กระชาย ใส่กะปิก้อนโตๆเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ มีเนื้อปลาที่เราเอาปลานิลไปต้มแล้วแกะเนื้อไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปั่น มีเนื้อกุ้งนะคะ เราแกะเนื้อกุ้งไว้เรียบร้อยแล้ว ผักเราก็มีแล้วไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ข้างบ้านให้มาเป็นมะละกอ แล้วก็ผักกาดกวางตุ้ง เดี๋ยวเราเอาเครื่องแกงส้มไปปั่นกันนะคะ มีเคี่ยวมะละกอไว้นะคะ ใส่เกลือไปสองช้อนชา เรามีปลานิลอยู่ท่อนหนึ่งเราก็ใส่ลงไปเลย นี่มีกลิ่นหอมกระชายนะคะ เราจะให้นัวๆให้อร่อยก็คือใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย แกงส้มจะมีรสชาติอร่อยมาก เราก็เอาผักกาดกวางตุ้งใส่ไปเลยนะคะ เรียกว่าผักกาดกวางตุ้ง น้ำตาลปี๊บนะคะ แกงส้มถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บเยอะหน่อยจะได้ออกสามรส ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียวก็พอ ไปหนักน้ำปลาเกลือแล้วก็มะขามเปียก เคี่ยวได้พักใหญ่คาดว่าผักเปื่อยผักสุกนะคะ ก็ใส่น้ำมะขามลงไปเลยเนี่ยทัพพีใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราทดลองสักสามทัพพีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อน เพราะว่าหวานไปเปรี้ยวไปเดี๋ยวจะปรุงยาก เดี๋ยวเราชิมรสชาติให้ได้ที่ก่อนแล้วค่อยเอากุ้งมาใส่นะคะ พอชิมรสชาติได้ที่แล้วเราเอากุ้งสดใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายจะได้ไม่ต้องต้มนานไม่งั้นกุ้งแข็ง นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะแกงส้มสามรสนะคะ หวานอ่อนๆ แกงส้มมะละกอใส่ผักกาดกวางตุ้ง ใส่แล้วนะคะ ใส่ปลานิลใส่กุ้งสด รสชาติกลมกล่อมนะคะ สามรส หวานอ่อนๆ เปรี้ยวนำ เค็มตาม รสที่สามก็คือรสหวาน